วันนี้ผมก็มาสอนวิธีสมัครเล่น PokerBros นะครับ ว่าทำยังไงมาดูกัน อย่างแรกเลยนะครับ เข้ามาที่ Apple Store นะครับ ถ้าเกิดเป็น Android ก็ไปที่ Google Store นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ตรงค้นหาเนี่ย แล้วก็พิมพ์ว่า PokerBros นะครับ กดโหลดนะครับ โหลดเสร็จก็เปิดเลย หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกเอานะครับ ว่าจะลงล็อกอินผ่าน Facebook หรือว่าจะกดสมัครใหม่ ถ้ากดสมัครใหม่ก็กดตรงนี้เลย กดด้านล่างนะครับ เราก็ใส่นะครับ username หรือว่า ID ที่เราต้องการ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นรหัสนะครับ อีกบรรทัดหนึ่งก็จะเป็นรหัสที่ซ้ำกับด้านบนที่เราตั้งนะ แต่รหัสเดิมซ้ำนะครับ กดสมัครเลย ชึบ กด confirm มันก็จะเด้งมาให้เราตั้งชื่อเล่นนะครับ หรือถ้าเกิดไม่ตั้งเราก็กดconfirm nickname ไปเลยนะครับ อันนี้ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ติ๊กถูกนะครับ กดที่ confirm นะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะ จะเห็นข้างบนมันจะเขียนใกล้ๆรูปคนเนี่ย กดตรงที่รูปคนเนี่ยครับ มันจะขึ้น ID เราเนี่ย อันนี้คือ ID ในเกมของเรานะ หลังจากนั้นนะครับ กดไปที่แว่นขยายนะ แล้วก็กรอกนะครับ กรอกรหัสตามผมเลยนะครับ เอาแบบให้เหมือนกับที่ผมกรอกเลยนะ ข้างบนนะครับเป็น 11111 ก็คือ 15 ตัวนะครับ ช่องล่างใส่รหัส 223028 นะครับ รหัสตามนี้แล้วกด next นะครับ เห็นไหม มันจะขึ้นแบบนี้ปุ๊บ ชื่อคลับชื่อว่า Fish Tank ID 11111 15 ตัว ข้างล่างก็จะเป็น Agent นะครับ Agent Boss 47 เนี่ย อันนี้ถือว่าถูกแล้วก็กด join คลับเข้าไป จากนั้นก็รอประมาณ 30 นาทีนะครับ จะมีคนรับเข้าคลับนะ หรือว่าไปแจ้งที่แอดมินเลยก็ได้ เรามีหลายคลับนะครับ เข้าอีกคลับหนึ่งก็ อันนี้จะเป็น 8 6 ตัวนะครับ ข้างล่างก็ใส่เหมือนเดิมเลย 223028 นะครับ กด next มันก็จะขึ้นแบบนี้ปุ๊บ แล้วกดจอยเข้าคลับไปนะครับ หลังจากนั้นก็รอนะครับ แล้วก็แคปหน้าเนี้ย หน้าตรงนี้เลย แจ้งแอดมินได้เลยครับ ขอบคุณครับ